มันจะเล่นลูกไหนดีวะ โอ้ วิ่งวิ่ง โอ้ยน้องเด้ง ทำอะไรอ่ะ โอ้ ครับสวัสดีวันครับผม สวัสดีครับเฮียครับโอ้ย สวัสดีครับเออ เฮียครับพี่ โมเมนต์ติดดิ นี่เมนกินแปลกๆ
เออ เออกัดแม่ อุ้ยเบิ้งสีเขาจะปากก่อน
อะไรเหม็นอะไรเหม็นไม่เหม็นดีมันลูก เฮ้ยเท้าอะไรเท้าก็เหม็นแท้
โอ้ว่าสินอนจะปากนี่แม่
เร็ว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 กระเป๋าเร็วทำความสะอาดกระเป๋าเร็ว
ของส่งรถอีหยังมาเจ๊
เฮ้ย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 
ของส่งรถอีหยังมาขึ้นมาหอดแท้
ข้าอย่างวะ เฮ้ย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  ปะครับ หาชายบ้า หาชายลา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  หาชายบ้า ฮะ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อได้ลูกได้ ดู เดี๋ยวก็จะพาไปโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ก็ ยังเช้าอยู่ครับ อาบน้ำให้ลูกช้างยังไม่ได้เลย อืม อุ้ยนมดูนมอ่ะ ดูนมอ่ะนมใหญ่มากเลยครับ เออ ดูอ่ะใหญ่จริงมาก ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริง <laughs> อย่ามาอยู่กับแม่หนูนะ สัตว์จักบาทได้พอวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอยากจะพอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  มันเขี้ยวช้างน้อยครับมันเขี้ยว เฮ้ย ดูตีงวงปอกปอกปอกอยู่ เฮ้ย <laughs> กองเมื่อก่อนกองกองดินกองนี้ก็จะใหญ่อยู่นะครับเป็นกองดินทราย เฮ้ยหันรับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มขั้นแล้วเริ่มขั้นแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว อืม ฮึดนี่ ฮึบโอ้โหตีลังกาขาแล้ว เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนนะ เฮ้ย มันคือลูกยากแต่พ่อ พ่อครับ เฮ้ยลูกยากแท้ เฮ้ยอะไรใช้ลูกแต่บ้านนี่อาจขั้นละอะไรจะขั้นละ ไปเอ้ยเพื่อน เฮ้ย เอาอีกแล้ว แล้วมันจะตัวดำได้ยังไงก็ดูอ่ะครับ เออ นะครับ น่าน่าเพิ่งเพิ่นเพิ่งเพิ่น เพิ่งเพิ่นทั้งมอมทั้งเมาเลยครับ อือเกือบถึงพ่อแล้ววะ เฮ้ยอาเสกทรายดิอาเสกทรายขึ้นไปดาวเบิ้ง อาเสกทรายขึ้นไปดาวก่อน เสกทรายก่อนเชื่ออ่า เชื่ออ่า เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยตึง ปะครับขอหลานน้ำแน่ ขอหลานน้ำไปแล้ว ปะครับ เฮ้ย
ลุก
โอ้โห
ลุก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 
โอ้โห
ลุกลุกลุก
ยังวะ มันไง
ลุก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 อุ้ย มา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 
ตัวทำคอกเสร็จแล้วก็จะปล่อยเขาอย่างนี้นะเขาเล่นอยู่คนเดียวนี่เนาะ น้องเปา
เด้อนี่สิแล้ว
ดูเป็นไงก็เล่นอยู่อย่างนี้แหละครับ
มวนมวนกุบ
สนุกสนานนะไม่ได้ผูกเนาะ
หลับซะเนาะ
ไอ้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 
เพิ่น นอน บอกกับบอลดิ
ขอบคุณขอบพระคุณคุณพิสุนันท์นะครับที่ได้ส่งของเล่นมาให้ น้องมิ่งนะครับ อึ๊บ รู้สึกว่าจะจะเริ่มเตะเป็นแล้วแหละครับเริ่มชอบแล้วแหละ เมื่อก่อนรอบลูกโตนี้ลูกเล็กก็จะวิ่งตามวิ่งไวหน่อย
เอาเอาลุกลุกลุก ลุก มามามาลุกลุก ลุกลุกมามามาลุกมาลุกมาลุก ลุกมา ลุกลุกมา
<laughs> มึงเพิ่นมึงเพิ่น
มามาลุกมาลุกมา มาลุก ลุกมาเออ
ข้านวะใส่ข้านวะ
มา
ข้านเลยข้านเลย
หันมา
เฮ้ย
มา หันมา หันมา
ฮึบวะ นักดักพ่อนักดัก อะไรนักดัก
หันมา
เออเออทางเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อ
มา
เออ
หันมา
เออเออ
หันมา
เออ เอออะไรครับเอ้ยเอ้ยอาทิตย์ละสองเก้าเอ้ยเอา
มา
เอา
หันมา
เออหมูตดด้วยโอ้
หันมาหันมา
มึงมึงเพื่อนมึงเพื่อนไอ้
โอ้
กะลาใครฮะ
มา
นะ
หันมา โอ้มาขั้นซ้ำ
มาคาดดิ
เออ ไปมา
เอ้ย ขอขาหลังไม่ได้เลยเนี่ย
มามามา
อะไรนะเขาเรียกว่ากรรมพันธุ์พี่จ่อยก็มาแล้วนี่ ไปละไปแล้วครับ จะให้กินหรือไม่ให้กินนี่ เฮ้ยชะบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เริ่ม อ่ะจับจับดิจับขึ้นลูกจับขึ้นนั่น นั่น
เอาถูอีกแล้ว
เฮ้ยหลักขั้นเนาะ กักถูตัว หลักขั้นตัว เอาลองลองลูกสามลูกสิจะชอบลูกไหน เอา ขั้นดากขึ้นรีมาทาขั้นดากไหม โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย โอ้ ยัง
โอ้ย นี่เหยียบขาไปเลย
ฮึบ
นี่
ฮึบเฮ้ย
นี่
ไอ้ยะ เดี๋ยวมาถึง หลุยเป็ดเลยวะ มามาเร็ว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  เฮ้ย
เอ้มัวได้ป่ะนี่ด่ามันมีเลย
ดูนะครับ ไปแล้ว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  ฮึ สองหน่วยเลยฮึ ลูกไหนดีวะ โอ้ วิ่งวิ่ง โอ้ยน้องเด้ง โอ้ยตายตาย แตกบ่
บ่แตก
โอ้ยสุดยอดครับ
นี่อักเสา
เนี่ยครับ ก็เขายังมีที่พึ่งอยู่ เราจะไปสอนให้อะไร บังคับอะไรเขาก็ไม่ได้มากมาย
ไปแล้ว เดี๋ยวมันมีแน่น่ะ
นมพ่อนม นมลาเด้ เล่นกันเล่นให้แล้วนมก็มามาให้กินนมนม นมเลยนม
เจ๊ เจ๊ มาพี่ เจ๊
นมหนึ่งว่านม เฮ้ย
เจ๊มาเจ๊ เจ๊มาเจ๊มานี่
หนึ่ง หนึ่ง สองอ่ะสองแล้วเอาสองครั้ง สองครั้งแล้ว หน่วยมันตกไม่อยู่
เจ๊มาเจ๊
ไอ้ โอ้ยอย่าอย่าจะบ้าบุกันอย่างนั้น ไปแล้ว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  เอาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นไปแล้วไปแล้ว ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ย อี ไปแล้วครับไปแล้ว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  นั่นนั่น เฮ้ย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  อืมอย่าเอาเวลาเนี้ยอะไร อะไรเคียงพ่ออะไรเคียง เรียกออกพ่อนี่ นั่นนั่นนั่นมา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  เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วไปได้แล้วบุญ
เร็วเร็วเร็ว
มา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 
เร็วเร็วเร็ว
มา
เร็วเร็ว
พี่พี่พี่
นมพ่อนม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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นม
สวัสดีครับ
นม อุ้ยอากาศอยากกินนมนะครับอากาศอยากกินนม ครับรอสิ ครับรอก่อน เอออย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับชาวช้างครับ เฮ้ยมิ่ง ขอบพระคุณ ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ